สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วนะคะ ในวิชาทัศนศิลป์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องงานศิลป์ภาพสวยค่ะ ก็มีอยู่สองหัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือการวาดภาพสิ่งของรอบตัวค่ะ และหัวข้อที่สองนะคะ การวาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์นั่นเองค่ะอ่าอยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไง ก่อนจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้ก่อนเลยค่ะ นักเรียนรู้จักรูปภาพที่ครูกำลังนำเสนอไหมคะ แน่นอนทุกคนรู้จักนะคะ ก็จะมีส้ม มีถ้วย แล้วก็มีลูกเจี๊ยบนั่นเอง เอ๊ะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะวาดภาพพวกนี้ล่ะ นักเรียนอยากจะวาดภาพให้มันเหมือนจริง อยากจะลองเริ่มวาดภาพ เราต้องเริ่มจากตรงไหน ไหนใครรู้บ้างคะ ว่าอยากจะวาดรูปส้มเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรก่อน อยากจะวาดถ้วยหรือว่าอยากจะวาดลูกเจี๊ยบต้องเริ่มจากอะไร อ่า บางคนยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องการวาดภาพสิ่งของรอบตัวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ การวาดภาพสิ่งของรอบตัวเนี่ยมีรูปร่างรูปทรงที่หลากหลาย มีทั้งคล้ายกันแล้วก็แตกต่างกัน ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถทำไมคะ วาดสิ่งเหล่านั้นได้โดยใช้เส้น รูปร่าง รูปทรง สี และก็พื้นผิวให้เหมาะสมกับภาพที่วาด เอ๊ะ จำคำนี้ได้ไหมคะ เส้น รูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิว เราเคยเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ในบทก่อนหน้านี้นี่เองใช่ไหมคะลูก เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่าง รูปทรง สี และก็พื้นผิว นักเรียนได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาใช้ในการวาดภาพ เห็นไหมคะว่าเราจะได้เริ่มใช้สิ่งเหล่านี้แล้วนะคะอ่าเห็นไหมคะ นี่คือภาพจริง ภาพจริงคือภาพแจกัน ภาพถ้วย แล้วก็ภาพแก้ว แต่ภาพวาดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะอ่านี่คือลักษณะของภาพจริงแล้วก็ภาพวาด ทีนี้เราต้องมีหลักการยังไงบ้างล่ะในการวาด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลักการวาดภาพสิ่งของรอบตัวนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย นักเรียนต้องสังเกตเส้น รูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิวของสิ่งของที่ต้องการวาดว่ามีลักษณะอย่างไร ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณครูจะวาดหวี คุณครูอยากจะวาดรูปหวีเนี่ย คุณครูต้องสังเกตอะไรคะลูก รูปร่างของหวีเป็นยังไงคะ รูปร่างตรงใช่ไหม มีซี่ อ่า รูปร่างรูปทรง มีสีอะไรคะ สีน้ำตาลใช่ไหมคะ สีน้ำตาล พื้นผิวเรียบนะคะ อ่า เราต้องสังเกตให้เป็นนะคะ ว่ามันมีลักษณะแบบไงคะ มีเป็นซี่ๆด้วยนะคะ มีอะไรอีก อ่า รายละเอียดก็จะมีรูปหมีเห็นไหมคะ อ่า มีรูปหมี มีรูปหมีใช่ไหมคะ มีตัวภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้วย อ่า โคโคล่าแบร์ เห็นไหมคะ อืม นี่นะคะก็เป็นหมีโคโคลาล่านะคะ นักเรียนต้องรู้จักในการสังเกตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองค่ะ ร่างภาพโดยใช้ดินสอเขียนเป็นภาพอย่างคร่าวๆ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องเน้นเส้นหนัก ก็คือพอนักเรียนรู้จักปั๊บ อ่า ดูตามนี้เลยดีกว่า ดูภาพแจกันภาพจริง นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ ภาพแจกันปั๊บ ต่อไปร่างภาพเห็นไหมคะ ดูมุม มุม อ่า มุมขวาด้านล่างนะคะ ร่างภาพปั๊บ โดยใช้ดินสออย่างคร่าวๆ ยังไม่ต้องเน้นหนัก อ่า ข้อต่อไป ขอโทษนะคะ เลขมันรันผิดนะคะ ข้อต่อไป เมื่อแน่ใจว่าภาพที่ร่างได้สัดส่วนและถูกต้องแล้วนะคะ จึงใช้ดินสอหรือปากกาลงเส้นหนักให้เป็นลายเส้นชัดเจน ดูตัวอย่างภาพนี้ค่ะ ลงเส้นหนัก เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ลงเส้นหนักแล้วก็ใช้ พอเราลงเส้นหนักปั๊บ มันจะมีรอยดินสออยู่ใช่ไหมคะ ถ้าหนูใช้ปากกาหนูก็ใช้ยางลบลบออกนะคะ ลงรายละเอียดให้สวยงาม หลังจากนั้นระบายสีและตกแต่งภาพให้สวยงามนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าหลักการวาดไม่ได้ยากเลย แค่อย่างแรกที่เราต้องทำคือสังเกตรูปร่าง รูปทรง ใช่ไหมคะ สีและก็พื้นผิวนะคะ ของสิ่งของที่ต้องการวาดว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็คือนำทัศนธาตุ เอ่อ ทัศนธาตุที่เราเรียนกันมาเนี่ยนำมาปรับใช้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพสิ่งของรอบตัวไปแล้ว หัวข้อที่สองที่เราจะต่อเลยก็คือการวาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์นั่นเองค่ะ ภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์เนี่ยเป็นภาพวาดที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่เราทำไมคะ เราเกิดความรู้สึกประทับใจหรือเป็นภาพติดตาจนอยากถ่ายทอดความคิดความรู้สึกออกมาเป็นภาพถ่าย พูดง่ายๆเลยก็คือนักเรียนรู้สึกประทับใจอยากจะวาดนั่นเองอยากจะเก็บไว้นะคะ ทีนี้คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ อ่า ตัวอย่างมีภาพอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือภาพเหตุการณ์ทั่วไป ภาพเหตุการณ์ทั่วไปเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเลย และทำให้เราเกิดความรู้สึกประทับใจ จนสามารถถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นภาพวาดได้นะคะ เช่น ภาพ เอ่อ ภาพเหตุการณ์น้ำท่วมก็ได้ใช่ไหมคะ ภาพการแข่งขันกีฬาก็ได้ หรือภาพการช่วยกันหาปลาดังตัวอย่างในภาพที่คุณครูกำลังยกตัวอย่างอยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขารู้สึกประทับใจเขาก็เลยวาด เขาช่วยกันหาปลาใช่ไหมคะ เขารู้สึกว่าประทับใจจังเลย อยากเก็บไว้ อยากถ่ายทอดความรู้สึกนะ เขาก็วาดลงไป นี่คือภาพเหตุการณ์ทั่วไปนะคะ ภาพช่วยกันหาปลาค่ะ ภาพที่สองนะคะก็คือภาพประสบการณ์ ภาพประสบการณ์เนี่ยเป็นภาพวาดจากประสบการณ์ที่เราได้ไปสัมผัส และเกิดความประทับใจ เช่น เอ่อ ภาพการได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ก็ใช่ อ่า ภาพการได้รับรางวัล นักเรียนได้รับรางวัล เอ่อ เรียนดี นักเรียนอยากจะวาดก็ได้ หรือภาพนักเรียนไปเที่ยวทะเลก็ได้ ดังตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือภาพที่เขาไปเที่ยวทะเลกัน เขาก็ เอ่อ อยากจะเก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ อาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวกับเพื่อนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือ ภาพเทศกาลหรือประเพณีต่างๆนะคะ ภาพเทศกาล เทศกาลก็คือคำว่า คราวสมัยที่กำหนดไว้เป็นประเพณีเพื่อทำบุญ การรื่นเริงในท้องถิ่น เช่น ตรุษจีน สงกรานต์ เข้าพรรษา วันศาสตร์ต่างๆนะคะ วันปีใหม่ก็ได้นะคะ คำว่าเทศกาลนะ หรืองานประเพณีต่างๆ เป็นภาพที่วาดจากเหตุการณ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจนั่นเองค่ะ แล้วเกิดความภาคภูมิใจนะคะ เช่นวันสงกรานต์ วันลอยกระทงเป็นต้นค่ะ เวลานักเรียนไปเทศกาลไหนๆ นักเรียนก็อยากจะเก็บภาพความทรงจำไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็อาจจะ เป็นภาพวาดนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมีภาพเหตุการณ์ทั่วไป ภาพประสบการณ์ แล้วก็ภาพเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูหลักการวาดภาพบ้าง หลักการวาดภาพจากประสบการณ์ หนึ่งเลยนะคะ กำหนดเรื่องราวที่จะวาด ก่อนที่จะวาดได้ เราต้องทำไมคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะวาดอะไร เราต้องกำหนดติ้ง คิดออกมาก่อน เอ๊ะ จะวาดอะไรดีนะ โดยกำหนดรายละเอียดของภาพว่าจะต้องวาดภาพอะไรนั่นเองค่ะ อย่างเช่น คุณครูอยากจะวาดภาพคุณครูไปเที่ยวสวนสัตว์มา อืม คุณครูไปสวนสัตว์ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะ หรือคุณครูไปเดินห้างก็ได้ อ่ะ คุณครูไปเดินห้างซูเปอร์มาร์เก็ต คุณครูอยากจะ ครูประทับใจจังเลย คุณ คุณครูเจอดารา คุณครูก็อยากจะวาดภาพนี้ไว้ก็ได้ คือครูกำหนดเรื่องราวละ สอง ร่างภาพให้เป็นโครงของภาพโดยรวม โดยใช้ดินสอร่างเป็นลายเส้นบางๆ ให้เป็นเส้นรูปร่างรูปทรงเพื่อถ่ายทอดความคิดความรู้สึก ก็คือ ร่างไว้ก่อน จะจะวาดอันไหน ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ วาดใช้ดินสอนะคะ วาดบางๆไว้ก่อนนะคะ อย่าไปลงหนัก เพราะหนูลงหนักปั๊บ พอลบปั๊บ มันไม่สวยละ ใช่ไหมคะ สาม ลงลายเส้นให้เป็นภาพชัดเจน เพราะหนูแน่ใจแล้ว เออ โอเค ฉันชอบตรงนี้ละ หนูก็ลงลายเส้นให้มันชัดเจนไปเลย หรือใช้ปากกาหมึกซึมก็ได้ แล้วก็ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกด้วยยางลบค่ะ สี่ ระบายสีภาพให้เกิดความสมจริง เพื่อถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกตามที่ต้องการนะคะ นักเรียนอยากได้ภาพแบบ ภาพที่นักเรียนกำลังวาดสื่อถึงความรู้สึกยังไง นักเรียนก็ระบายสีนั้นลงไป ระบายสีอ่อน สีแก่ให้มันดูสมจริงนะคะ นี่ก็คือหลักการวาดภาพจากประสบการณ์ค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างก็คือร่างอันแรกเลย ร่างภาพเพื่อถ่ายทอดความคิด อันที่สองลงลายเส้นให้ชัดเจนนะคะ อันที่สามนะคะ ระบายสีเลย ตอนที่สี่ก็คือภาพสำเร็จก็คือภาพที่สวยงามนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพจากสิ่งของรอบตัวใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกคะ การวาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์ใช่ไหมคะ การวาดภาพจากสิ่งของรอบตัว แล้วก็รู้หลักการทั้งของสิ่งของรอบตัว แล้วก็หลักการของการวาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์ นี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะ หน้าที่ห้าสิบแปด แล้วก็หน้าที่หกสิบสอง หน้าที่ห้าสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าให้วาดภาพสิ่งของที่กำหนดให้ลงในกรอบทางขวามือ มีทีวี มีนาฬิกา มีหมวก แล้วก็มีรองเท้า หนูก็นี่คือสิ่งของที่อยู่รอบตัวนักเรียนทั้งนั้นเลย นักเรียนก็ลองวาดลงไป ต้องใช้หลักการในการวาดคือหนึ่ง กำหนดอะไรคะ เออ รู้จัก รู้จักสังเกตอะไรคะ เส้น สี รูปร่าง รูปทรง ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องใช้หลักการมาทำงานนี้นะคะ ต่อไปหน้าที่หกสิบสองค่ะ หน้าที่หกสิบสองนะคะ ก็ให้วาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์มาหนึ่งภาพ แล้วระบายด้วยดินสอสีให้สวยงาม นักเรียนก็ต้องใช้หลักการในการวาดภาพจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำมาใช้ก็คือหนึ่ง กำหนดเรื่องที่จะวาดใช่ไหมคะ สอง ทำไมคะ ร่างภาพเบาๆ สาม ลงลายเส้นหนักนะคะ สี่ ระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะอ่า คุณครูจะรอดูผลงานนักเรียนนะคะ ใครเสร็จแล้วก็ส่งลงมาให้คุณครูได้ในไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครข้องใจตรงไหนเนื้อหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามคุณครูได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ